ไปกันที่จังหวัดพิจิตรจังหวัดพิจิตรเนี่ยดิฉันขอมอบเพลงนี้ให้
อะไรฮะ
My Heart Go ชาลาวาลาลาปั๊บปั๊บปั๊บนี่เพราะนี่นึกถึงน้องปุกกี้พี่ปุกกี้เลยนะคะอ่ะคือจะบอกว่า ไม่ก็เราเกิดในยุคนั้นไงยุค 90 โตมากับ RS ก็เลยชินกับเพลงนี้ แต่ที่จะบอกกันคืออะไร คือชาละวันคือเมืองพิจิตรวันนี้เลยพาไปครัวชาละวันค่ะนี่แหล่งรวมความอร่อยดูเมนูซะก่อนอุ้ยแต่ละน้ำลายไหล ผัดกะเพราหลักสี่ข้าวผัดรถไฟ หอยทอดและผัดไทยโบราณ เมนูฮิตนะคะของร้านนี้ ครัวชาละวันจังหวัดพิจิตรค่ะ
นั้นไปคุยกับเจ้าของร้านดีกว่าคือพิจิตรเนี่ยเขามีชื่อเสียงเรื่องอะไรนะเรื่องจระเข้ถูกไหมก็เลยเรียกชื่อว่าเป็นชาละวันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ถูก เมืองชาละวัน
ไปคุยเจ้าของร้านคุณพันธการทองปาอายุ 49 ปีครับบอกว่าเคยเป็นนักแสดงสมทบมากกว่า100 เรื่องและตอนหลังครับก็มีโอกาสไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วก็ทำงานในร้านอาหารไทยเมื่อกลับบ้านที่พิจิตรก็เลยเปิดร้านอาหารตามสั่งครับนำสูตรหอยทอดและก็ผัดไทยโบราณของครอบครัวที่สืบทอดกันมากว่า 30 ปีมาเรียกลูกค้าครับ
จากนั้นก็เพิ่มนู่นนั่นนี่นะมีกับข้าวเมนูตามสั่งค่ะอย่างเช่นข้าวกะเพราหลักสี่เนี่ยคุณผู้ชมทำไมต้องเป็นหลักสี่มันมีหมู4ตัว4อย่างค่ะรวมในจานเดียวคือหมูสับหมูหมักหมูแดงและหมูกรอบอันนี้น่าสนใจปกติเรากินข้าวกะเพราอย่างมากก็กะเพราหมูไม่เคยคิดว่าต้องเอาสัก4อย่างมารวมกันกลายเป็นกะเพราหมู4แบบแบบนี้ในจานเดียวหรือจะเป็นข้าวผัดรถไฟอันนี้เป็นภาพหมู4หลักที่บอกไป
ใช่
หลักสี่คุณผู้ชมเห็นไหมคือเขาใส่หลายๆหมูรวมกันเนี่ยอันนี้ก็ดีแก้ปัญหาคนที่คิดไม่ออกจะกินหมูอะไรดีวันนี้ก็
ครบเลย
หมูกรอบหมูหมักหมูแดงแล้วก็หมูสับนะหรือจะเป็นข้าวผัดรถไฟค่ะแล้วก็นี่ผัดไทยก็น่ากินนะอาหารตามสั่งอีกกว่า40เมนูราคาเริ่มต้นนะคะ30ไปถึง50บาทเท่านั้นใครสนใจค่ะกับร้านนี้เลย My Heart Go ชาละวันละละร้านครัวชาละวันค่ะอยู่ริมถนนสะพานหินถึงพิจิตรข้างศาลากลางจังหวัดพิจิตรหาไม่ยากละปักหมุดที่ศาลากลางก่อนแล้วก็มองหาร้านนี้ได้เลยนะคะเปิดทุกวัน 8 โมงเช้าไปถึง 2 ทุ่มค่ะเบอร์โทรศัพท์คือ 0853313280 และ 0614718886 ค่ะ
นำมาฝากกันจากพิจิตรนะครับคุณผู้ชมจากจังหวัดพิจิตรครับพาไป